สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิของเกาหลีแล้วนะคะ ก็จะเป็นช่วงดอกไม้บานใบไม้ผลิ หน่อออกใบกันมานะคะ วันนี้ออมมาก็เลยจะพามาเที่ยวดู ดอกซากุระใกล้บ้านนะคะ คือเกาหลีเป็นประเทศที่มีดอกซากุระเยอะมากแล้วก็สวยด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมใกล้ๆบ้านก่อนนะคะ ตอนนี้คนก็ออกมาเที่ยวถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ อากาศดีด้วยไม่หนาว
มีมหาวิทยาลัยด้วยมีอะไรนะอย่างคนเฉย
เอ้า คนเฉยๆอะไร ขนลุกจัง
ๆคุณสุภาพมหาวิทยาลัยมุงกันนินด้วย มาวิทยาลัย
เด็ก หน้าเด็กๆอยู่หน้าเด็ก ฮะ
เออ
หน้ายังเด็กๆอยู่
ใคร
ฉัน
เออ นี่ที่ไหนไปคุณรู้โอ้ ทำไมพลายไม่ใช่
อันนี้เป็น ข้างในมหาวิทยาลัย แล้วก็มีของขายข้างใน ตรงนู้น
นี่เกาหลี1%มา1%หัวแกง1%ไม่เป็นมาเร็ว มาเร็วมา
ไม่เคยเห็นเป็ดเหรอ
เร็ว โอ้ เมืองกว่าด้วยสบายด้วยสะอาดด้วย
우와, 신기해.
ใช่กัน
เป็นไรอ่ะ
이랑 가까운데 물을 나오는데
เยอะมากค่ะ กระจ้ากระจ้า
어, 새도 알
อุ้ย ไม่เห็นหน้า
이렇게ด้วย
ไปอีกที่นึงใช่ไหม
อืม
ไปอีกที่นึง ไม่รู้เรื่องอีก
ทำไมผมน่าสีดำเยอะ
เปลี่ยนทางนี้
ไม่ใช่นี่
ใช่
สีดำเยอะ
ฮะ
ตัวนี้สีดำเยอะคนนี้อะไรนะที่นมไปมา
ไม่ใช่ชั้นหน้าเขา
อ๋อ
ชั้นหน้าสีขาวไง เป็นไรอะ
ที่ไป
ไปใหม่ไปอีกที่หนึ่งนะคะทุกคนเปลี่ยนที่ ตรงนู้นสวยกว่าไหมไม่รู้เดี๋ยวไปดูก่อน มาอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ
ที่ลงไป
โหตรงนู้นต้องเดินไปดู ตรงนู้นเป็นถนนเลยเดี๋ยว
ที่ลงไป
เดี๋ยวค่อยไปดูไปข้างในก่อน ไหน
꼭 잡아 언니하고.
นี่นะคะ วิ ถนนตรงนี้จะสวยค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวค่อยไปดูตรงถนนนะคะเดี๋ยวเข้ามาดูข้างในก่อน
맞아.
ก่อนนี้เคยมาแล้วนะคะหนึ่งครั้งคลิปหมูย่างอาทิตย์ตอนนี้ซากุระบานหมดแล้ว ที่เราบอกว่าเราจะมาอีกไง ต้นไม้ใหญ่มากต้นซากุระใหญ่มาก ใหญ่มาก
저기 애 놀아주는 거. 애가 내려오면 이제 잡아.
카이스트에서 그 여자 보고 뭐라고 그랬어? 어? 운동하는 사람 같네? 라고 했잖아. 똑같은 거야.
아니 다른 게. 아 지금 옷 보는 것도 아니잖아.
เอาร่างกายตัวเองมาทรมาน เหนื่อยดีค่ะ ดีแล้วไม่ร้อนตัวเนี้ย ถ้าร้อนนะจักแร้เปียก ขึ้นไปยากนะคะลงสบาย ใครอ้วนต้องพกยาดมนะคะ พิพิธภัณฑ์นี้เคยเข้าไปแล้วนะคะวันนี้เราจะไม่เข้าค่ะมาดูดอกไม้เฉยๆ นี่
오너라 있다. 오나라 오나라.
เปิดแล้วนะคะทุกคนวันนี้เปิด
ที่นี่พลังไปมาเยอะที่นี่
아빠 저기 먼저 가보자.
ไปข้างบนกันดีกว่า
여기.
สวยไหมคะทุกคน ที่นี่เป็นโรงเรียนเก่านะคะ แต่ว่า ต้นไม้ยังอยู่ได้แบบ ต้นไม้ทั้งต้นเลยค่ะ สวยมาก คนเยอะมากค่ะ ไหนล่ะ
ทางนี้ ทางนี้ <laughs> ทางนู้นอยู่ปน
กลับแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปที่ใหม่ ที่นี่ คนเยอะ แล้วก็ดอกไม้มันยังบานไม่สุดค่ะ ข้างบนบนภูเขามันบานน้อย ไปที่ใหม่กัน หน้าบานคนปะโถ อะไร อากาศดีด้วยทุกคน วันนี้อากาศอยู่ที่17 16 17 องศา
นี่
อันนี้นอกเมืองนะคะ ออกมานอกเมือง ซากุระบานที่เกาหลี
와, 여 기 그
ถึงแล้วนะคะ อดทนกับรถติดมา1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ มาถึงแล้วค่ะ
와
สวยมากทุกคน มันเป็นอุโมงค์นะ ถ้าไม่มีรถเรายืนถ่ายกลางถนนจะสวยมากเลย แต่ไม่ได้ <laughs> รถเยอะ คนมาเที่ยวเยอะเหมือนกัน มีคนเขียนภาษาไทยนะคะ สวัสดี
엄마,
อะไรอะ
안
โกด
ฉันชอบใจแบบเก๋
อ๋อ
맘에.
กลับแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปทำอะไรกิน หิว ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงร้านแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้มีเมนูที่เราจะทำก็คือเมนูกะเพราเนื้อ คือเนื้อที่มันเหลือจากการทำเนื้อกระทะรอบที่แล้วไง แล้วเราก็แช่ตู้เย็นตู้แช่เนื้อเอาไว้นานแล้ว ทีนี้เราจะปิดร้านเนี่ยเราก็จะเอา ของเก่าๆออกมากินให้หมด ย้ายกลับบ้านมันเยอะ ของเยอะมาก เต็มตู้เย็นเลย ก็เลยจะทำกะเพราเนื้อ และอีกอย่างหนึ่งก็คือโอปป้าเขายังไม่เคยกินกะเพราเนื้อนะคะ ปกติก็จะทำอยู่แต่กะเพราหมูกะเพราไก่ค่ะ วันนี้เราจะมาทำกะเพราเนื้อกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมของเสร็จแล้วนะคะ วัตถุดิบที่เราจะใช้อะไรเราก็เตรียมเสร็จแล้ว นี่จะให้ดู นี่เป็นเนื้อที่เหลือจากทำเนื้อกระทะเกาหลีรอบที่แล้วนะคะ มันเหลืออยู่ในตู้เย็น เราจะย้ายร้านที่มันเต็มไง ก็เลยเอามา ทำกินซะเลย เอามาปั่นนะคะ ตอนแรกเขาสไลด์มาเราก็เอามาปั่น ถ้าใคร สับก็จะอร่อยกว่านะคะ แต่เรา รีบหิวปั่นเลย <laughs> นี่ค่ะ หลักๆที่เราจะใช้ เสร็จแล้วกะเพราเนื้อของเรา พริกน้ำปลานะคะ ไว้กินคู่ ติ้ง เอาไปทอด เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปกินกับไข่ทอดกัน
이건 하자.
난 넣어줘.
ครั้งแรกผัดกะเพราเนื้อ จริงจังมาก กินกับน้ำจิ้ม
กิน
กินเลย
นี่ผมชอบมากนี่
ฮะ
นี่
พริกน้ำปลา
ชอบมาก
กินแล้วเลย
สลัง
เอาน้ำหน่อย
น้ำลายไหล เอาไปน้ำลายไหล
너 안 넘어가? 어? กินเลยกินเลย
ชิมก่อนนะ เผ็ดเปล่า
น้ำใส่
ไม่เป็นไร
น้ำ
ทำไมอ่ะ คืออะไร กะเพราเนื้อครั้งแรก
ยังไง
<laughs> ร้องไห้
이런 모습 이
กินผม ผัดกะเพราหมู ชอบมาก อาหารไทยนี่หนึ่งชอบ ต้นเปลี่ยนแล้ว
ผัดกะเพราเนื้อ
โอ้ คนลุก
ขนลุก อร่อยขนลุก
ที่ไทยไม่กินเยอะผัดกะเพราหมูแต่โอ้ ตกใจ
นี่ฮะ
อร่อยมาก
อร่อยดิเขาบอกว่าทำไมฉันชอบผัดกะเพราเนื้อเข้าใจ
นี่ เข้าใจ วันนี้ ไทยมี โอ้กินไม่มี มียากที่ไหนไป มีพงกินแล้ว
กินมีแต่ผัดกะเพราหมู แต่จริงๆทุกร้านอ่ะมีหมดแหละ
มี
มีหมดแหละ
แม่
ผัดกะเพราเนื้อผัดกะเพราหมู
แม่อันนี้เป็นตีมีทำได้
อร่อยจริง
อร่อย
จริงอร่อย มี <coughs> นี่เรื่องอร่อยด้วย
ใช่
อืม
ยายคนนั้นกินไม่พูดไม่จายายคนนั้น
อร่อย
เป็นไงอร่อยไหมลูก ของฝรั่งผัดกะเพราไม่ใส่พริก อือหือ โอ้สุดยอดเลย กินไม่พูดเลยเหรอ
อืม จบ จริง นี่ใช่เหรอ ร้านไม่ต้องปิด จริง
อร่อยตลาดก็อร่อย ตลาดกินข้าวเยอะมากเลย เก่ง สุดยอด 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 หมดแล้วนะคะทุกคน อันนั้นฮานากำลังเป็นหน่วยกันบูดของน้อง หน่วยกันบูด น้องกินไม่หมด
맛있어?
ชอบไหมปะ
อร่อยจริงสุดยอด
สุดยอด
อ๋อจริงสุดยอด
ผัดกะเพราเนื้อครั้งแรก
อร่อยมากจริง
จ่ายตังค์ด้วยนะคะ มันนี่ มันนี่
คือทำไมก่อนนี้ไทยกิน เนื้ออร่อยไม่มีรู้ไม่มีผง
มีทุกร้านเนี่ย แต่คุณไม่รู้จัก
อ๋อ
ร้านพวกร้านข้าวเขาจะมีผัดกะเพราเนื้อผัดกะเพราหมู
อร่อย อร่อย คุณภรรยา
อิ่มแล้วนะคะทุกคนหมดทุกอย่างเลย แล้วก็ ถูกใจอาป๊า ผ่าน ตอนแรกชอบผัดกะเพราหมู ตอนนี้เปลี่ยนใจมาเป็นผัดกะเพราเนื้อแล้ว <laughs> อร่อย แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ตอนนี้ใกล้จะ 200 ซับสไครบ์แล้ว รอติดตามต่อ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย